Weekly Navy ดูดวงรายสัปดาห์ ประจำวันที่ แปด สิงหาคม ถึง สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงประจำสัปดาห์ที่สองของเดือนสิงหาคม ของคนเกิดวันเสาร์ โดยอาจารย์เน Naviforsuccess ก่อนอื่น ขอให้ความรู้เรื่องการนับวันก่อนนะคะ ทางโหราศาสตร์ไทยเรานับวันตามจันทรคติ คือนับจากพระอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาถึงจะเป็นวันใหม่ ดังนั้นท่านไหนเกิดหลังเที่ยงคืน แต่ยังไม่ถึง หกโมงเช้า ยังถือว่าเป็นวันก่อนหน้าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ คือคนที่เกิดตั้งแต่ หกโมงเช้าของวันเสาร์ จนถึงตีห้าห้าสิบเก้าของเช้าวันรุ่งขึ้น หากท่านไหนไม่แน่ใจ สามารถพิมพ์สอบถามด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ คนเกิดวันเสาร์ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคนรอบข้างมีระยะห่างกับคุณ ทำให้คุณไม่ค่อยเข้าใจพวกเขาว่าคิดหรือรู้สึกเช่นไร เพราะพวกเขามักไม่ค่อยแสดงออกให้คุณรู้ คุณอาจจะมีความรู้สึกไม่พอใจ แต่อย่างไรก็ตามคุณควรระวังท่าที และการแสดงออกของตัวคุณเอาไว้ด้วย แม้จะหงุดหงิดก็ควรเก็บอาการไว้ให้ดี เพราะจะมีปัญหาตามมาทีหลังได้ ควรระวังมีปัญหากับเพื่อนฝูง หรือเพื่อนร่วมงานของคุณที่เป็นผู้หญิง อาจจะอึดอัดใจอยากพูดคุยกันให้เคลียร์ แต่อีกฝ่ายไม่ยอมเปิดโอกาสให้ ทำให้มีความเก็บกดและรำคาญใจอย่างมาก ด้านการงาน ในช่วงอาทิตย์นี้คุณอาจจะเบื่อหน่าย และมีความอึดอัดใจในเรื่องงาน สาเหตุอาจจะเป็นเพราะงานมีความกดดันสูง หรือเรื่องของสังคมในที่ทำงานไม่ค่อยดี บรรยากาศในการทำงานระยะนี้ไม่ดีมากนัก หากคุณทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรืองานออกแบบ ช่วงนี้งานจะไม่ค่อยมีปัญหามากนัก แต่หากทำงานประเภทอื่นๆ ต้องระวังทำงานผิดพลาดไว้ด้วย คุณจำเป็นต้องควบคุมอารมณ์ไว้บ้าง เพราะมักจะมีเรื่องจุกจิกเข้ามา คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีมากนัก อย่าเพิ่งลงทุนอะไรเพิ่มเติม ควรรอให้ผ่านไปสักระยะก่อน คนที่มีลูกน้องคุณอาจจะเดาท่าทียากสักหน่อย เพราะลูกน้องมักไม่ค่อยพูดหรือเล่าปัญหาให้ฟัง ทำให้คุณต้องคอยไล่จี้ถามเอาเอง ด้านการเงินโชคลาภการเสี่ยงโชค การเงินในระยะนี้จัดเป็นช่วงที่เก็บเงินได้ค่อนข้างยากมาก คุณอาจมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องอนาคต หรือมีความคิดว่าอยากจะเก็บเงิน แต่อารมณ์เหล่านี้ก็มักมีเป็นพักๆ ทำให้สรุปแล้วไม่ได้เก็บสักที หากคิดว่าจะเก็บให้เก็บเลย เพราะว่ามักจะมีเหตุให้ใช้เงินไปกับข้าวของฟุ่มเฟือย คนที่มีหนี้สินอยู่อาจจะเครียดมาก เพราะไม่รู้จะหมุนเงินจากทางไหน ควรทำใจให้สบายและค่อยๆหาวิธีแก้ไขทีละขั้นตอน รวมถึงควรประหยัดให้มากกว่านี้ด้วย หากให้ใครยืมเงินไป มีแนวโน้มว่าคุณอาจจะโดนชักดาบ หรือหากไม่ตามทวงก็นานมากกว่าจะได้คืน โดยสรุปแล้วการเงินช่วงนี้ไม่ค่อยดีนัก ดังนั้นอย่าใช้จ่ายเกินตัวจะดีที่สุด ในระยะนี้ถือว่ายังไม่มีโชคลาภเกิดขึ้น หากรอคอยข่าวดีอะไรอยู่ ก็มีแนวโน้มว่าจะล่าช้ากว่าที่คุณคาดคิดเอาไว้ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นัก ด้านความรัก สถานการณ์ความรักในระยะนี้จะดูคลุมเครือพอสมควร ทำให้ยากที่จะคาดเดาว่าความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหน หากคุณยังโสดและได้พบใครบางคนเข้ามา คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาช่างมีเสน่ห์ และดึงดูดให้คุณเข้าหา เหมือนว่าเขาเป็นคนลึกลับ ซึ่งทำให้คุณต้องการที่จะรู้จักเขามากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม ควรเช็คให้ดีก่อน เพราะมีแนวโน้มว่าเขาอาจจะมีคนรักอยู่แล้วก็ได้ สำหรับคนที่มีคู่รักแล้ว คุณจะมีความกังวลและเครียด ในเรื่องของความสัมพันธ์ ระหว่างตัวคุณกับคนรัก คนรักมักจะมีท่าทีที่ชวนให้สงสัย ว่าเขามีเรื่องอะไรที่ปกปิดอยู่หรือเปล่า หรือไม่คุณและคนรักมีการคบหากันในลักษณะที่ไม่เปิดเผยก็ได้ ระยะนี้อาจจะต้องใช้ความอดทนมากหน่อย เพื่อประคองความสัมพันธ์ให้คงอยู่ ด้านสุขภาพ ต้องระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบเลือด และต่อมในร่างกายไว้ด้วย รวมไปถึงความเครียดจากการทำงานหนัก หรือพักผ่อนไม่เพียงพอ ผู้หญิงควรระวังโรคเกี่ยวกับประจำเดือน ในกรณีที่เจ็บไข้ไม่สบายอยู่ควรดูแลสุขภาพให้มากในระยะนี้ เพราะร่างกายยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ เกร็ดเคล็ดลับมงคล สีมงคลประจำตัวได้แก่ สีดำสีม่วงแก่ สีมงคลเสริมสุขภาพแข็งแรงความปลอดภัย ได้แก่ สีส้มสีแสด สีมงคลเสริมเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจบารมีได้แก่ สีเทาสีม่วงอ่อน สีสิริมงคลเสริมสง่าราศีโชคลาภมีเสน่ห์ ได้แก่ สีฟ้าสีน้ำเงิน สีมงคลเสริมความมั่นคงเรื่องทรัพย์สินเงินทองได้แก่ สีแดง สีมงคลเสริมความขยันความรับผิดชอบความวิริยะอุตสาหะได้แก่ สีขาวสีเหลือง สีมงคลเสริมเรื่องการอุปการะผู้ใหญ่รักเมตตาอุปถัมภ์ได้แก่ สีชมพู สีอัปมงคลหรือสีที่ควรหลีกเลี่ยง ได้แก่ สีเขียว ของที่เหมาะทำบุญเสริมดวง ร่ม กระเบื้องมุงหลังคา ไม้กวาดไม้ถูพื้น น้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำ ควรทำทาน ถวายปัจจัยบำรุงกุฏิห้องน้ำพระสงฆ์ ทำบุญซื้อที่ดินถวายวัด ทำบุญสะเดาะเคราะห์บริจาคโรงศพ ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา ปล่อยโคกระบือ ทำบุญบริจาคโรงพยาบาลโรคจิต โรงพยาบาลโรคประสาท พระประจำวันเกิดที่เป็นสิริมงคล และเสริมดวงชะตาคือ พระพุทธรูปปางนาคปรก คาถาสวดบูชาพระประจำวันเสาร์ ชื่อคาถาพระนารายณ์ถอดจักร ท่องว่า โสมานกริถา โท สวดวันละสิบจบ สวดบูชาเป็นประจำ จะทำให้เกิดสิริมงคล และเกิดโชคลาภแก่คุณ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องอาจารย์เน NaviforSuccess ด้วยนะคะ